งมปลาข่อนพี่น้อง นี่แหละ บวกนี่ น้อยเดียวนี่ เก็บได้หลายเติบแล้ว ปล่อยไปน้ำมันแห้งแล้ว นี่ปลาข่อพี่น้อง ไว้ ปลาพาย ปลาน้อย ปลาเข็งพี่น้อง อยู่ไฮ่นาเฮานี่ น้ำข่อนลง ต้องมาเอาก่อนนี่พี่น้อง คันบ่เอาก่อนสิตาย มาคือไฮ่เมื่อกี้ ไฮ่ เห็นปะ มา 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 ปึ๊บ นี่แน่ หนึ่งตัว ปลาขาวก็มีพี่น้อง น้อยพี่น้อง งมโดนเติบแล้ว ผมงมอยู่นี่ มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เผื่อมีใครอยากเบิ่งนะ งมปลาข่อน หาปลาข่อนนี่ ไทบ้านเฮา วิถีไทบ้านนะพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งมานี่เห็นไหม ได้อยู่นี่ฮะ ปั๊บ มีใครมาจับกล้องให้ จับคนเดียวพี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง ปลาข่อน ปลาข่อน ทราบให้กระถือนี่ นี่ปลา โอ้โห โอ้โห แล้วไปละ หนึ่งตัว ปล่อยมันแห้งแล้วมันสิตายเด้พี่น้อง ปล่อยให้น้ำแห้ง นี่น้ำมันมีน้อยนึง ผมก็เลยวิดออก สาออก บ้านนอกเขาเอิ้นว่าสานะ เห็นไหม ธรรมดาเลย ปลาเขา ปลาในนาเขานะพี่น้อง เห็นปะ หลายหลาย นี่ตัวนึงพี่น้องนอนนี่ นอนเอ็งแมงอยู่นี่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวน้อยพี่น้อง พอดีหมกแซ่บ หมดหัวนี่ขี้ตม นี่ ถึงแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ย เสร็จละ ไอ้ ตัวนึงพี่น้อง นี่ หนึ่งตัว กี้เห็นปลาข่อน้อยตัวนึงมันไปเสียนะ โอ้ย พี่น้องมานี่ ปลาข่อ โอ้ ไปแล้ว ขอนี้ก่อน นี่ เข็งน้อย พี่น้องนี่ ทางหาหล่น นี่ นี่มานี่ มา โอเค เดี๋ยวผมงมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งสรุปว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย หาปลาข่อน เบิ่งพี่น้อง ปลาข่อน โอ้ ตัวนี้หน่อย แก่เดียวพี่น้องเอ้ย กินได้หลายมื้อเลย จักหมกจักแกงนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีไทบ้านเฮา บ่อึดแนวอยากได้กินพี่น้อง ย่างลงท่งลงท่าก็มีแนวกิน จักปลา จักปู จักหนู จักหยังเยอะแยะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง หากมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ